ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ นะฮะ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ อีกเช่นเคยนะฮะฝายบางยาง นะครับวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับนี่ครับมากับน้าสารครับเบ็ดซิ่ง Channel ครับผม อ่าวันนี้
ก็พูดแห้วกัน
จะมาคุยกัน <laughs> น้ำลงนะครับน้ำลงก็เลย มาเจอกันโดยแบบ บังเอิญนะฮะ ตามภาษาคนชอบตกปลานะ <laughs> นี่ครับก็ มาดูนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะฮะ ไปชมกันครับ อ้าวครับนู่นนะโดนแล้วครับนสาร นะครับนสารโดนแล้วนะ ไปครับแอบถ่ายครับ <laughs> ครับไป นี่ฮะ โอ้ โหวิ่งดีซะด้วย นี่ครับ วันนี้เป็นตากล้องให้นสารนะฮะ นี่เลยครับ โอ้โห เรียบร้อยครับผม สุดยอดไปเลย
รอดแล้ว
<laughs> อ้าวฉันละสิ <laughs> อ้าวนะครับเรียบร้อย กระสูบน้ำแดงนะ นี่ครับเดี๋ยวเข้ามืออีกนะครับอาจารย์
นี่มันอยู่ในปากปลาสองตัว
โอเค
รอดครับผมใช้สวย
นะฮะ สามตัวต่อไปครับนสารรอดแห้วไปแล้วนะ โดนอีกแล้วโอ้โห ที่เดิมเลยโอ้โห เอาวันนี้ดูแล้วแห้วแน่เลยผม <laughs> เนี่ยนสารได้อีกแล้วครับ โอ้โหนี่ตัวที่สองครับผม โอ้โหที่เดิมเลย อ่า ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว โอ้เอามั่งแล้วครับ เอ้ย โดนมั่งแล้วครับ อ่า โอ้ ขาด ขาด ขาดไปแล้ว <laughs> อุ้ยไปแล้วขาด ขาดไม่ขาดช็อกด้วย ปุ๊บเดียวไปเลย เรียบร้อยครับ <laughs> อะไรครับเนี่ย <laughs> สวนเกษตรมันขาดช็อกนะ ช็อกสิบสองปอนด์ อ่ะโอเคครับมาลุยกันต่อ หลังจากที่บริจาคเหยื่อไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ลงกินกัดปุ๊บลงแก่งครับขาดเรียบร้อยเลยนะฮะ อดเลย <laughs> เอาเหยื่อผมไปด้วยนะ โดนอีกแล้ว ตายแล้ว
โอ้ตรงนี้เลย
โอ้โห
หน้าบ้านเลยครับ
นะครับ
ไปไปไป
โอ้โหโอ้ยวันนี้ตัวนี้น่าจะมีไซส์นะครับเนี่ย โอ้โห
สาม
อ่านี่ครับ เป็นตากล้องแล้วกันวันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> นี่ครับมาแล้วโอ้โหไซส์สวยครับไซส์สวย
น้องบอสครับ
นี่ฮะโอ้โห
น้องบอสครับ
นะครับยืมปลาก็เท่อีกแล้ว <laughs> นะโอ้โหดินดีซะด้วย <laughs> โดนอีกแล้วครับ ให้ตายเถอะ <laughs> ที่เดิมเลยนะครับ มุมเดิมมานะครับเหมือนเดิมครับ นี่โอ้โหหมานจริงครับวันนี้ วันนี้ขึ้นสี่ตัวแล้วนะครับนสาร
หน้า
อ๋อโอ้โหสนากใหญ่
หน้าใหญ่เลยอะ
โอ้
ไม่เคยเจอตัวใหญ่ขนาด
โหสวยสวย ปลาเท้าเมืองไทยโอ้โหตัวใหญ่มาก นี่ฮะโอ้โห
ไม่เคยเจอตัวใหญ่ขนาดนี้
โอ้โหนี่ครับเพิ่งเคยเห็นสนากตัวขนาดนี้ฮะ โอ้
ตัวใหญ่สุดที่เคยเจอมาแล้วเนี่ย
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่จริงตรงนี้
โอ้โห
ก็ ดีครับผมจะปล่อยนะ
ฮ่า วันนี้วันของเขาจริงๆ <laughs> เออโดนแล้วครับโดนบ้างแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยสนากน้อย ฮะอย่าบอกว่าโดนแล้วสารอ่ะ
ไม่ใช่มันขวางกันอยู่ไง
<laughs>
มันหาโดนแล้วผม
โอ้ตายแล้ว
รถใหญ่จังเลย
โอ้โห รอดแล้ว โอ้โห
จริงนะอาก็โดนไปหลายตัวนะครับผมแต่ขาดแต่หลุดนะขาดด้วย
หลุด ขาดไปตัวหนึ่ง
โดนของใหญ่ขาดด้วยนะครับผม
นี่ฮะโอ้โหอย่างน้อยก็ยังรอดนะ
อย่าลืมกดติดตามช่องนะอาปาอุ้ยนะครับผม
ฝากด้วยนะครับนี่
เออแล้ว
อ้าว โดนอีกแล้วนะนะสาร นะครับโอ้โหวันนี้หมานจริงฮะ วันนี้โดนสี่ห้าตัวแล้วนะฮะ โอ้โห นี่ครับสนากน้อยอีกครับหมานจริงครับวันนี้ ยอมครับวันนี้ยอม <laughs> วันนี้ต้องยอมครับจริงๆครับนี่สนาก นี่ฮะ ตัวที่ไหนแล้วเนี่ยนะสาร ห้าแล้วนะฮะ เหมือนจะหมดโปรน้ำเช้าแล้วนะครับน้ำเช้าก็ได้ไปหนึ่งแต้มเองนะครับ นสารกดไปซะห้าตัวนะฮะ หลุดไม่นับนะ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ติดภารกิจนะฮะอาจจะอาจจะ ไม่แน่ใจว่าตอนเย็นจะมีโอกาสได้ออกมาไหมจะว่างออกมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้ามีก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวตกเล่นอีกสัก สักพักหนึ่งก็น่าจะหนีกลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปดูบ้านอีก นะฮะ วันนี้ก็สรุปเลยนะครับ หนึ่งแต้มนะครับกับปลาสนากน้อยนะฮะ แล้วก็ ขาดไปหนึ่งแต้มเหมือนกันนะฮะจากกระสูบน่าจะเป็นกระสูบไซส์ ไซส์ก็พอสมควรเลยเพราะว่ามันลากลงแก่งเลยนะครับ แล้วก็สนากน้อยกัดหลุดไปอีกหนึ่งตัวนะฮะวันนี้ก็ รอดแห้วดีกว่าใช้คำว่านี้ดีกว่านะฮะเกือบไม่รอดนะฮะวันนี้ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ นะฮะอย่าลืมนะครับ อ่าป้าอุ้ยนะครับฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย